สวัสดีค่ะ วันนี้วันจันทร์นะคะที่ หนึ่ง มีนาคมนะคะ มีสี่หนุ่มนะคะที่มายื่นเอกสารไปทำงานนะคะ ประเทศไต้หวันกับพี่แอมมี่นะคะ เดี๋ยวจะให้แนะนำตัวทีละคนนะคะ อ่าค่ะ คนแรกแนะนำตัวหน่อยค่ะ
วุฒิชัย สันหาครับ มาจากโคราชครับ
อันนี้หนุ่มโคราชนะคะ แล้วก็ อีกคนนึง
สวัสดีครับ สมชายจันตาครับ มาจากลำปางครับ
อันนี้ผู้บ่าวลำปางคนคนบ้านเดียวกับพี่แอมมี่เลยนะคะเนี่ย แล้วก็อีกคนนึงน้อง
ทศพลน่ะ มาจากจังหวัดชัยภูมิ
อันนี้คือหนุ่มชัยภูมินะคะ แล้วก็อีกคนนึง
ต้อมครับ หนองบัวลำภู
อ๋อโอเคหนองบัวลำพูมาคนละจังหวัดเลยเนาะ แล้วก็สอบถามนิดนึงส่วนมากทุกคนน่ะรู้จักพี่แอมมี่จากช่องทางไหนคะ
TikTok ครับ
TikTok
TikTok ครับ
TikTok
ค้นหางานไต้หวันในเฟซบุ๊ก
อ๋อเจอในเฟซแล้วก็น้อง TikTok เหมือนกัน โอ้โห เอฟ ซี มาจาก TikTok อีกแล้วนะคะ โอ้โห
พี่จะถามแต่จังหวัด
โอเค ก็ขอบคุณน้องๆมากๆ แล้วพี่แอมมี่จะดูงานจัดงานให้นะคะ หลักๆนะคะสองหนุ่มนะคะ อะไหล่รถยนต์ อะไหล่จักรยานยนต์นะคะ อีกสองหนุ่มก็เดี๋ยวนะคะ จะดูงานนะคะ ดีๆให้ โอ พี เยอะๆให้ ขอเน้นอยู่เรียบร้อย เน้นไปแล้วเนาะ <laughs> โอเคค่ะ บ๊ายบายหน่อย บ๊ายบาย ขอบคุณค่ะ